สวัสดีครับทุกคนนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะครับก็มาทำตามคำขอของ FC หน่อยละกันทุกคนนะครับก็น้องคนนี้นะเขาบอกว่าพี่ซีครับเอาชีวิตรอดในโกดังเก็บอาหารหน่อยครับมันปลูกต้นไม้ข้างในได้ครับใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่าอยากให้พี่ทำคลิป100วัน โดยห้ามตีวนและห้ามใช้หอกแล้วก็ไอตัว Morning Star ใช่ไหมฮะแต่ว่าใช้เคียวได้ใช่ไหม <laughs> เพราะว่ามันมีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับบอกว่าอยากให้พี่ลองใช้ไซบอร์กเลเวล3กับถือเคียวใช่ไหมใช้เคียวผมอยากรู้ว่ามันจะโกงมากแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวจะจัดตามคำขอทั้ง3นี้ในเกมเดียวเลยก็แล้วกันทุกคนนะฮะก็รับชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้พี่นิดนึงก็แล้วกันนะฮะแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกคนเพราะว่าพี่เนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับอ่ะไปเราไปรับชมตัวเกมกันดีกว่าทุกคนลุย หากใครอยากได้คลาสไซบอร์กสุดเจ๋งและคลาสอื่นๆใน map 99 คืนในป่าต้องที่ DD Shop มีทั้งการกด game pass อัพเลเวลคลาสฟาร์มเพชรและยังมีไอเทมเจ๋งๆใน map ดังต่างๆอีกเพียบจัดเต็มครบจบในที่เดียวมาครับทุกคนก็เข้าเกมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำตามเงื่อนไขของน้องๆที่เขาคอมเมนต์ขอกันเข้ามาก็แล้วกันนะฮะจังหวะนี้ก็เริ่มตัดไม้ทุกคนตัดไม้เก็บไม้ครับตามสเต็ป5ต้นเอามากองกันไว้ให้สวยๆแล้วก็ไปหาถ่านมันเลยทุกคน กิ่งไม้ก็เก็บไว้ก่อนแต่ว่าไม่ขอปลูกก็แล้วกันนะครับรอบนี้ เพราะเราต้องเอาไปใช้ทำอย่างอื่นนะสะสมเก็บเอาไว้เยอะๆทุกคน นี่ครับ สุมไฟเลเวล3แล้วการามัง ฮะ ไม้3ท่อนใส่เครื่องบดสร้างแผนที่เรียบร้อยทุกคนฮะวางตั้มลงไปทุกคน ออกฟาร์มกันให้สนุกนะฮะจังหวะนี้ ฟาร์มกันแบบสนุกสนานฟาร์มกันแบบเรื่อยๆเจอกล่องก็เปิดให้หมดนะฮะเจอถ่านก็เก็บถ่านแต่ว่าเกมนี้นะครับพี่ไม่ได้ทำแคมป์กองไฟนะครับพี่ก็ไม่ค่อยเน้นเหล็กนะฮะจะเน้นถ่านซะมากกว่านะฮะวิ่งเก็บมาเลยกลางคืนสำหรับอาชีพไซบอร์กก็ ไม่ได้มืดนะไม่ได้มืดเพราะว่าตัวเกาะของเขาเนี่ยมันสะท้อนแสงอยู่แล้วทุกคนเวลาเราวิ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาละเท่าไหร่นะครับและนี่คือจุด คลังอาหารนะครับที่มีน้องๆ FC บอกว่าพี่ครับมาอาศัยอยู่ในนี้หน่อยนะและตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่2แล้วทุกคน กระเป๋าเต็มอุ้ยน้องตายให้มันเลยว่ะ <laughs> เจอปืนใหญ่เลเซอร์ยิงเข้าเบ้าหน้านะครับ drop ขามาเลย1ชิ้นทุกคน นี่ฮะของที่เรา ไปฟาร์มมาคืนแรก ใส่ยัดกองไฟให้หมดนะฮะจังหวะนี้ ตอนนี้กองไฟเราเลเวล4ครับ ออกฟาร์มต่อแบบไม่หยุดยั้งท่านผู้ชม ฟาร์มไปเรื่อยๆนี่ไงนี่ไงแล้วเราก็เจอคลังอาหารอีกแล้ว เฮ้ยคลังอาหารนี้ก็น่าสนใจนะน่าอยู่เหมือนกันเพราะว่า มันอยู่ติดกับบ้านแลกลูกอมด้วยทุกคนถ้าเรามา แคมป์อยู่ตรงนี้อุ้ยไอโบไอโบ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 โอ้โหโบ โบมึงก็เกินไปมึงลุมกัดไม่พักเลยโบ นี่ไงโอ้โห ไม่ตุยด้วยดิ เดี๋ยวจัดการมันก่อนทุกคน โอ้เกือบตุยคือเราจะเก็บถังน้ำมันด้วยไงแล้วแม่งลุมฟัดเรานะครับ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาตอนนี้ก็วันที่3ทุกคนเขาวงกตได้เปิดให้คุณเข้าไปค้นหาแล้วจังหวะนี้ขอให้ได้เคียวก็แล้วกันนะครับพี่จะได้ไม่ต้องไปเข้าเข้าออกออกเยอะเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งอย่างที่เห็นใช่ไหมคอมเมนต์บอกมาว่าอยากให้พี่เล่นอาชีพไซบอร์ก นะฮะแล้วก็ถือเคียวด้วยอยากรู้ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับ ยิงก่อนเลย test ความแม่น โอ้โหเป็นไงไอเราก็แม่นซะด้วยสิธรรมดาที่ไหน เนี่ยฮะโยนบาสเฮ้ยไม่ลงว่ะ โอเคหนึ่งลูก ลูกที่สองเฮ้ยไม่ถึง ลูกที่สามไม่ลงฮะหมดเวลาปะเนี่ย3 วิโอเคลงแล้วหนึ่ง ขาดอีกหนึ่งลูกโอ้โหหมดเวลาก่อนว่ะทุกคน ผมมันให้12 วินะครับ12 วิโยนให้ครบ3ลูกตอนนี้โยนไป2ลูกแล้วขาดอีก1ลูก โอเค ผ่านอันนี้โยนห่วง <laughs> โยนห่วงใส่ขวด <laughs> โยนห่วงใส่ขวด พูดไปพูดมาก็ลิ้นพันนะครับพูดไม่ถูกนะฮะ เฮ้ยห่วงไม่ลงขวดเลยอ่ะเพื่อนเฮ้ย ขวดมันใหญ่ไปเปล่าหรือห่วงมันเล็กไป โอเค อีกอันนึงอีกอันนึง เฮ้ย ผ่านแล้วทุกคนไป ลุยเขาวงกตกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้หิวเดี๋ยวไปกินก่อน ไป ต้องเตรียมความพร้อมนะก่อนที่เราจะลุยเขาวงกตนะครับมันจะได้จบภายในทีเดียวทุกคน เข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ใครที่จะไล่หาเปิดกล่องก็สามารถไล่หาเปิดกล่องได้นะฮะเนี่ยกล่องพวกเนี้ย มันให้ candy เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะให้เท่าไหร่ทุกคน4 เม็ด แล้วก็ได้ potion มาด้วยนะฮะจังหวะนี้ อ่ะก็ อย่างที่บอกทุกคนมันจะมีทั้งกล่องแล้วก็จะมีบ้านแวมไพร์อยู่ในเขาวงกตด้วยนะครับหรือไม่ใครขี้เกียจหาจุดพวกนี้นะครับก็กระโดดไปที่นู่นเลย กล่องนะครับจุด peak ที่สุดนะครับในเขาวงกตนะฮะกล่องใบสุดท้ายนั่นเองทุกคนนี่ครับแล้วพี่ก็เดินเข้ามาถึงกล่องใบสุดท้ายนะครับก็ทำการเปิดกล่องเลย เคียว ได้เคียว ดีเลย นี่ไงทุกคน อาชีพไซบอร์กถือเคียวนะครับ พี่ทำสำเร็จแล้วนะครับ1คำขอของ FC ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลองกันว่าเฮ้ย มันจะโหดเฮ้ยกล่องแดง มันจะโหดสักแค่ไหนวะไซบอร์กถือเคียวเนี่ย กล่องแดงเป็นไรขอเป็นอะไรก็ได้มะเฮ้ย shotgun ว่ะ <laughs> คือจังหวะนี้อะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วมาแล้วก็ห้ามตีวนด้วยใช่ไหมเดี๋ยวจะพยายามไม่ตีวนนะครับ ไม่ตีวนก็ตีประมาณนี้ทุกคนนี่ครับ เดินเข้าเดินออกนะครับ จุกซ้ายจุกขวาเอาถ้าเราตีวนไม่เป็นทุกคน นี่ครับได้แล้วกุญแจง่ายปะ โคตรง่าย นี่ครับแล้วก็เด็กที่พี่ช่วยมาทุกคนก็นี่เลยเอาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเกมเนี้ย พี่ช่วยเด็กแต่พี่จะไม่เอาเด็กเข้าแคมป์นะครับ มาวันที่4หลงมาช่วยเด็กคนที่3นะครับวิ่งไปวิ่งมาแล้วมันเจอพอดี แต่ว่าตอนนี้ลัทธิก็บุก เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ก็แล้วกัน นะมาเดนี่ครับไม่ตีวนก็ตีแบบนี้เลยทุกคน โอ้ skip ว่ะ โอ้ขัดจังหวะ นี่ครับค่อยๆตีเฮ้ยกวาง เดี๋ยวกลับฐานก่อน กลับฐานไปเคลียร์ลัทธิก่อนนะครับ วิ่งมาถึงฐานแล้วทุกคนลัทธิเหรอไม่ตีวนก็ได้จุกเอาจุกเอ้ยไม่โดนกะระยะแล้วจุกเอานะครับจุกเอา จุกเอา easy bro นะครับไม่ต้องตีวนก็จัดการได้ มาทุกคนเรากลับมาที่ถ้ำหมีนะครับเรากลับมาช่วยเด็กคนที่3ตอนนี้เหลือหมีอยู่1ตัวหมาอีก1ตัว <laughs> เฮ้ยหมา2ตัวนี่หว่า มาเด มาเด มาเดไม่วนก็ได้วะวิ่งเอาอ๋อเดี๋ยวมันเกะกะหูหมีมาอีกแล้ว อะไรวะมันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย <laughs> วิ่งยิ่งวิ่งยิ่งเจอเยอะนะครับจังหวะนี้โอ้โหเนี่ยไม่ work แล้วไม่ work แล้วเดี๋ยว ยิ่งวิ่งยิ่งเจอ กระโดดมาออกมาสักตัวดิโอ้ยโอ้โหเจอหมาอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยเฮ้ย วิจะไม่ทนแล้วนะวิไม่ทนแล้วนะวิชัก shotgun ออกมายิงเลยนะ เยอะเหลือเกินตามมาทำไมตามมาทำไมเยอะแยะนี่นะ ตามมาทำไมไอ้โบ้ เคียวหวดแม่งให้หมด หงุดหงิด ยิ่งวิ่งยิ่งเจอ <laughs> ไม่ให้พี่ตีวนใช่ไหมพี่ก็ต้องวิ่งหนีอ่ะ แล้วประเด็นคือยิ่งวิ่งยิ่งเจอนะครับแล้วก็มาเจอไอโบอัลฟาเว้ยทุกคนนี่ฮะ นี่พี่ไม่วนด้วยไม่วนด้วยยืนบวกเลยยืนบวกเลยดูดเลือดสู้ <laughs> ดูดเลือดสู้เลยมาเลย นี่ครับเด็ก3คนทุกคนตอนนี้พี่มีเด็ก3คนแล้วนะ มาครับและตอนนี้ก็เข้าสู่ คืนที่ 6 เรามาเอาเคียวเนี่ยมาหวด stronghold เลยทุกคน เอาแบบไม่ตีวนเลยนะ แต่เผอิญว่า reflex วัยรุ่นน่ะ มันเป็นความเคยชินน่ะทุกคน เวลาเราตีอ่ะมันก็แบบ จะออกแนวตีวนอย่างเดียวเลยอ่ะนะครับ มันเป็นความเคยชินก็พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ตีวนอยู่ไง นี่ฮะ แต่ก็เน้นจุกเอาทุกคนซ้ายขวาซ้ายขวา มา หวดยับ หวดยับเป็นไง ก็ง่ายๆครับ เน้นดูดเลือด มาดิจัดการในตัวยิงไกลก่อนฮะไอตัวยิงไกลคือตัวปัญหาคือยิงแม่นมาก ยิงแม่นมาก มาดิมาดิ มาดิจุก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  เก็บให้หมดเก็บให้หมด เป็นไงทุกคน เนี่ยว่าจะไม่วิ่งวนนะครับสุดท้ายก็ต้องวิ่งวนไงเขาเรียก ความเคยชินนะฮะ reflex วัยรุ่น <laughs> ใช่เหรอเกี่ยวอ่ะ <laughs> ความเคยชินนะครับพยายามจะไม่แบบตีวนอยู่แต่ก็โอเคนะครับ ไม่ตีวนก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่แค่เราแค่จุกซ้ายขวาแค่นั้นเองทุกคน ถ้าเล่นในมือถือก็ทำให้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งจะง่ายกว่านะครับพอพี่ไปเล่นในมือถือมาเนี่ยมันก็ตีวนได้นะ แต่ว่ามันต้องใช้เทคนิคฝึกฝนนิดนึงนะครับตีวนได้เหมือนกันในมือถือต้องทำให้ตัวเองเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ โอ้ shotgun ทิ้งกระบอกเก่าแล้วก็เก็บกระบอกใหม่นะครับมันจะได้กระสุนที่มากขึ้นทุกคน หลังจากที่เราเคลียร์ stronghold เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่10นะฮะวิ่งไปวิ่งมาทุกคนก็เจอกับถ้ำหมี นะฮะของเด็กคนที่4เรามี shotgun อยู่ทุกคน <laughs> ขอเคลียร์แบบไวๆเลยนะจังหวะนี้เอา shotgun สอยเลยแล้วกันนะครับ กับดงกับดักหมี รอบนี้ไม่ต้องนะครับ shotgun สอยยับยับ โป้งป้างโป้งป้างโป้งป้างเป็นไงทุกคน The best ครับ shotgun นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ เอาปืนเลเซอร์ยิงไปก่อน1นัดแล้วก็ตามด้วย shotgun อีก2นัดฮะดับดิ้นเป็นไงทุกคน easy <laughs> ขอเป็นกล่องแดงนะ กล่อง มันต้องกล่องแดงอยู่แล้วพี่ชาย กล่องแดงเป็นอะไรโอ้แจ๋วเลยเราต้องตัดไม้ เหมือนเขารู้ใจเราอะทุกคนเห็นไหม มาครับตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่11นะฮะตอนนี้พี่ก็ทำการตัดไม้นะฮะไป1วันเต็มๆเพื่อที่จะสะสมไม้มาสร้างเตียงนั่นเองทุกคน อ่ะพี่จะสร้างแค่เตียงนะ เราจะไม่เอาเด็กเข้าฐานนะครับเราจะได้เล่นแบบนานๆนิดนึง มันจะได้ตื่นเต้นตื่นเต้นมันจะได้แบบ99คืนในป่าแบบ ไม่จบไวจนเกินไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องตัดไม้อีก200ชิ้นนะครับอันนี้คือฟักทองที่เรืองแสงนะครับอันนี้คือฟักทองที่ไม่เรืองแสงก็เก็บแยกเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองที่เรืองแสงเนี่ยไปตกแต่งที่อยู่ของเรานะฮะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันทุกคน และตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่26ทุกคนพี่ทำการตัดไม้นะครับจนได้ไม้มาแล้วทั้งหมด200ชิ้นทุกคน นี่ฮะไม้ทั้งหมด200ชิ้นที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะทำการซื้อ แป้งแครอทให้หมดเลยนะฮะซื้อมาซื้อมาซื้อให้หมดเลย เหมาหมดครับมีเท่าไหร่เหมาหมด ไป เดี๋ยวเราทำการหาที่อยู่กันทุกคน แล้วมันอยู่ตรงไหนพี่ก็จำไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาทุกคนหากันอยู่เป็นวันนะครับกว่าจะเจออะ ตรงนี้แหละที่เฮ้ยไอ้โบไอ้โบโบโบ จัดการในพวกเจ้าบ้านเจ้าถิ่นก่อนทุกคนนะฮะ ยึดบ้านมันก่อนในวันนี้เนี่ยฮะกว่าจะหาเจอโอ้โห2 วันเต็มๆทุกคน <laughs> มืดว่ะเราแอบตรงไหนได้วะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไปแอบข้างบนก่อนก็แล้วกันว่ะทุกคน กวางก็มาไอโบก็มานะครับโอ้กวาง เดี๋ยวหาที่แอบก่อน ต้นไม้ กระโดดขึ้นต้นไม้แล้วก็ขึ้นหลังคาไป <laughs> easy โรงอาหารคลังอาหารเราไม่ค่อยเข้ามานะ เช้าแล้วครับ แล้วก็ไหนวะ น้องมันบอกว่าวางแปลงแครอทข้างในได้อ่ะพี่ไม่เห็นว่ามันวางได้เลย อ่ะเฮ้ยโบ อยากโดนเคียวอ่ะโบ เฮ้ย เนี่ยเอามาวางไว้ข้างนอกก็แล้วกันนะครับข้างในมันวางไม่ได้เนาะ วางไปครับตึมตำตึมตำตึมตำ นี่ฮะ20แปลง ชอบแบบไหนอะไรยังไงก็โอ๊ยฟ้าผ่าหน้าสั้นเลยอะพี่ชาย <laughs> ชอบแบบไหนอะไรยังไงก็วางไปครับ วางไปโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะโอเคเสร็จละเดี๋ยวเราต้องตกแต่งภายนอกอีกนะจังหวะนี้นะ นี่ครับก็เริ่มเอาแบนเนตมาวางแล้วทุกคน นี่ครับชั้นยาของเราเฮ้ย เราเปิดร้านขายของชำในนี้เลยก็ได้นะเนี่ย <laughs> แล้วใครมันจะมาซื้อวะฮัลโหล ใช่ไหม นี่ฮะเฮ้ยมีแบบของครบครันเลยนะขายของชำเนี่ยร้านโชห่วยอะไรประมาณนั้นนะมีหมดนะฮะผ้าพันพงผ้าพันแผลนะฮะของสดนะ ของทรงของสดของผักเผือกใช่ไหมแล้วแม่งก็มืดอีกแล้วว่ะจัดร้านยังไม่ทันเสร็จเลยโอ้โหไอ้แพะไอ้แกะเดี๋ยว ขึ้นก่อนแกะมา โอเคเนี่ยฮะบนนี้ปลอดภัย บนนี้ปลอดภัยร้านเปิล ถ้าเราโดนหมาเข้าหลังใช่ไหมแล้วก็กระโดดไปที่หินได้ทุกคนพอหมามันตกลงไปที่พื้นใช่ไหมแล้วก็กระโดดกลับขึ้นมาบนหลังคาเป็นไง อยู่แบบเนี้ยครับแป๊บๆก็เช้าแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวกลับไปเอาไม้ก่อนนะแล้วตอนนี้คือมันหิวด้วยโอ้โหลัทธิก็บุกว่ะเดี๋ยวขอกินก่อนทุกคนโอเค มาเฮ้ยเคียวดิวะ มาดิมาดิครับมาดิครับอุ้ย3ทีว่ะ ลัทธิมันเริ่มแข็งว่ะทุกคนหวด3ที1 2 3อุ้ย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 แล้วเลือดแล้วดูเลือดแล้วดูเลือดแต่พี่ก็ไม่ยอมฟักแบนเนตมากินนะครับนี่เป็นไงเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงไงเสี่ยงไง มาเด้อยากเก็บก็เปิดมาอยากเก็บก็เปิดมา โอเคเป็นไงทุกคน easy bro นี่มาเก็บกิ่งไม้ครับ เอาไปปลูก นี่ฮะกลับมาก็มาวางที่ทำน้ำมันทุกคน ไอ้นี่คือโซนน้ำมันนะครับ เปิดปั๊มหลอดหน้าร้านด้วยเป็นไง <laughs> คือมึงขายทุกอย่างอะจังหวะเนี้ยปั๊มหลอดก็มีนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ถังน้ำมันเนี่ยมันควรเอาไปไว้หลังร้านหรือเปล่าวะใช่ไหมมันเป็นน้ำมันจะเป็นเชื้อเพลิงนะมันมาอยู่กับของกินเว้ย อ่ะไหนๆก็ไหนๆเอาไว้ตรงนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ มันจะได้ดูรกๆนิดนึงนะครับแล้วก็ ไอ้นี้อะไรวะฟักทองเอาไว้บนนี้แล้วกัน เนี่ยฮะเป็นไงชั้นฟักทอง โอ้โหแต่งไปแต่งมาร้าน มืดอีกแล้วนะครับแล้วดูแสงไฟทุกคน เฮ้ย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 กวางมากวางมากวางมา เห็นปะ เฮ้ยมันติดบ้านแล้ววะ เดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไปบนหลังคาดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวไม่มันจะได้ไม่โดนไอ้โบ้แทะตูด เนี่ยกระโดดไปกระโดดมาได้ทุกคนเป็นไงโอ้โห คิดว่าเล่นแนว obby อยู่เถอะจังหวะเนี้ยนะครับโดดไปโดดมานะฮะเดี๋ยวเฮ้ยกล่องไฟจะดับว่ะ เห็นไหมทุกคนไฟพี่กระพริบแล้วไฟจะดับ ไม่ได้ดับไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับพี่จำทางกลับบ้านได้ <laughs> เช้าแล้วนะครับเราก็ลงมาตกแต่งร้านของเราต่อทุกคนจัดข้าวจัดของเตรียมขายนะฮะจังหวะนี้ นี่เป็นไง แล้วก็ ชั้นวางของซ้ายขวาว่ะ เดี๋ยววางกิ่งไม้ก่อนแล้วกัน นี่ฮะกิ่งไม้ที่เราเตรียมมา แล้วก็วางปลูกวางไปทุกคนทำเป็นรั้วนะครับ ทำไปทำมายังไม่ทันไรก็มืดอีกแล้วทุกคนเข้าสู่วันที่50นะจังหวะนี้เดินทางมาแล้วครึ่งเกม รับ2เพชรแบบตึงๆอะครับจังหวะนี้ครับ <laughs> มาเดี๋ยวเราเดินทางไปเอาของในฐานต่อนะทุกคน มาครับพี่ก็ได้เก็บไอตัวแครอทมาด้วยครับแล้วก็โปรยตามทางเลย นะกลัวกลับฐานไม่ถูกนะครับเพราะว่าแคมป์ไฟมัน ดับไปแล้วนะฮะเมื่อมาถึงฐานเนี่ยก็เจอกับพวกลัทธิอีกแล้วทุกคนแต่ก็ไม่ได้กลัวครับ ก็มาดิครับ เรานี่คือแบบกึ่งอมตะได้เลยนะ คือแบบถ้าตีดีๆเนี่ยดูดเลือดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยไม่โดน damage แบบเนี้ย อมตะเลยนะทุกคน มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับจิ้ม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 แทงแทงหวดหวดกลัวที่ไหนอะครับนี่อะครับ หมด โอเคเก็บกิ่งไม้ต่อครับเอาไปปลูกนะ นี่ครับตอนนี้รั้วกำแพงพี่ก็ จะเสร็จเกือบ 100% แล้วทุกคน โอเค มืดอีกแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย <laughs> ไปแกข้างบ้านสว่างไสวนะครับ ได้พลังจากไอ้นี่ไง ฟักทองกิจกรรมนะครับ เรืองแสงสวยมาก เฮ้ยทำไมไม่มีหมาไม่มีกวางมาเลย อยู่ปลอดภัยดียันเช้าเลยว่ะทุกคน ไม่มีหมาไม่มีกวางมารบกวนเลยนะครับ อยู่สบายเกินนะครับคืนนี้ยังไงวะเนี่ย นี่ฮะ แป๊บๆก็มืดอีกแล้วทุกคน พี่ก็ค้นพบว่าเฮ้ย เรามาอยู่บนนี้ได้นี่หว่า ตรงนี้มันก็ปลอดภัยนะ เนี่ยครับ นี่วันที่61ไปแล้วทุกคนแล้วก็มืดนะครับวิธีการขึ้นอย่างนี้เลยทุกคนเห็นปะ ขึ้นง่ายไหมคืนนี้เป็นคืนลัทธิบุกด้วย หมาน่าจะกัดเราไม่ถึงแน่นอนอยู่แล้วนะครับกวางก็ตีไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไอตัวแกะไม่ต้องพูดถึงทุกคนถ้ากวางตีเราไม่ได้แกะก็มาไม่ได้นะฮะ นี่ฮะตอนนี้ก็วันที่71ไปแล้วทุกคนและนี่คือโกดังเก็บของส่วนตัวนะครับ ก็เอาของมาเก็บในนี้ทุกคน <laughs> ยัดอะไรได้ก็ยัดไปให้หมดนะไอ้ว่านี้นะ อ่ะ เล่นไปเล่นมาเห็นปะวันวันหนึ่งยังไม่ทำอะไรเลยทุกคนมันมืดอีกแล้วอะเนี่ย นี่ครับ กระโดดมาหลบบนนี้ได้ ปลอดภัยแน่นอนทุกคน เป็นไง easy นี่ฮะเช้าแล้วแป๊บแป๊บเช้าแป๊บแป๊บเช้า <laughs> เห็นไหมคูณวันทีละ5ทีละ5นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาเด็กไปไว้บนหลังคานะครับ นี่ เพิ่มความหลอนไงให้เด็กมันร้องไห้บนหลังคาเว้ยแต่ว่าเรากระโดดขึ้นหลังคาเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องไต่กำแพงไม้ไปก่อน เนี่ยค่อยๆไต่กำแพงไม้ไป แล้วก็กระโดดขึ้นหลังคาไปตกแต่งหลังคานะ เดินดีๆระวังตกถ้าตกแล้วนี่คือต้องเดินใหม่เลยนะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะประมาณนี้โอเค เดี๋ยววางเทียนก่อนนะครับนี่คือเด็ก4คน โอเคเรามีเทียนอยู่8เล่มนะครับ แต่งไปฝั่งละ4เล่มก็ได้นะ4เล่มฝั่งนี้อีก4เล่มนะครับเพิ่มความสว่างไสวให้กับบ้านเรือน <laughs> นี่ไปกะ เด็ก4คนนี้เราไม่เอาเข้าฐานนะฮะ เราเอามานั่งเฝ้าบนหลังคา เป็นไงทุกคน หลอนๆหน่อยนะจังหวะนี้ มองไปบนหลังคานะฮะดูซิว่ามีเด็กนั่งอยู่บนหลังคาห้อยขาลงมาหรือเปล่า <laughs> หลอนดิครับดีกว่าดี อ่ะนี่ไงทุกคน เด็ก4คนนั่งอยู่บนหลังคานะครับนั่งร้องไห้ เพิ่มความหลอนไปอีก อ่ะตอนนี้วันที่81จะมืดยังวะเนี่ย นี่ฮะ เป็นไงทุกคน วันที่86เข้าไปแล้วครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ทั้งนั้น เด็ก4คนก็ยังร้องไห้อยู่ เป็นไง โอ้โหพอมืดปุ๊บนะฮะ ฟักทองเราแม่งสว่างไสวขึ้นมาทันที โอ้โหดูดิ โคตรสวย เป็นไงทุกคน เฮ้ยโอ้โหกวางตาแดงด้วยอ๋อใช่ มันต้องเป็นกวางตาแดงเพราะว่ากองไฟเราอุ๊ยไอโบเห็นไหม เพราะว่าอะไรกองไฟเรามันดับไปแล้วทุกคนอุ้ยฟ้าผ่าด้วยนี่ว่า หวังว่าจะไม่ตุยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเราไปหยอดเทียนไว้นี่ว่า โหแล้วกวางตาแดงด้วยแล้วโดนตบจะตุยไหมเนี่ยกู อันนี้ไงกินก่อน อ่ะฮะ ไปเคาะประตู เคาะประตูก่อนทุกคน นี่ครับ มันดีอย่างนี้นี่แหละทุกคน มีบ้านฮาโลวีนนะครับตกดึกแล้วก็เคาะนะครับขอลูกอม <laughs> ไล่กวางได้ด้วยทุกคนอ่ะ รีบกลับมายืนประจำที่ โอ้โหโคตรฟิน นะฮะเล่นไปเล่นมาก็เข้าสู่วันที่96ทุกคน พี่ก็ เอาของเก่ามาเก็บเรื่อยๆนะครับไปเก็บอะไรมาก็เอามายัดใส่โรงเก็บของนะฮะเห็นไหม โอ้โหโรงเก็บของทุกคนแน่นเอียด สมบัติไม่มีมีแต่ขยะล้วนๆนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าของที่ใช้ได้ไม่ค่อยมี มีแต่ขยะล้วนๆเนี่ยฮะเป็นไงร้านขายของชำพี่ อ่ะคืนนี้ก็น่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็วันที่96ไปแล้วนะครับพ้นจากคืนนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่99คืนในป่าของแท้ นี่ครับเสียงเด็กร้องระงมอยู่บนหลังคาทุกคน <laughs> อย่างชอบ อ่ะเดี๋ยวเรารอมืดแล้วกันมันมืดแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยฮะ มาเคาะประตูก่อน เฮ้ยกวาง เดี๋ยว ต้องรีบ เป็นอะไร โอเค รีบเลยจังหวะนี้ รีบกระโดดขึ้นไปบนหลังคาทุกคน ปั๊บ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 เป็นไง ฐานพี่สว่างไสวโคตรสวยเฮ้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 ย เดี๋ยวเอ้ย ทางนี้ก็ได้วะ กวางไม่มาพอดีทุกคน เนี่ยฮะกวางตาแดงเห็นไหมมันมามันก็ตบเราไม่ถึง พี่บอกแล้ว easy bro นะฮะ เฮ้ยไอโบเห็นแล้วปะวะ ไอโบกัดเราถึงอยู่อ่ะ เฮ้ยมันพยายามกระโดดอยู่เดี๋ยวขยับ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  ขยับขยับขยับถ้าตกลงไปที่โดนฟางตบอีกนะเฮ้ยมันกัดเราถึงไงโบกัดเราถึงอะ แต่ก็จะเช้าแล้วนะ เราคงไม่เป็นอะไรหรอกมันแค่ไอโบตัวเดียวนะครับ โอเค มันตบเราเช้าแล้วทุกคน ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ 133.49 ทุกคน อันนี้คือไม่ช่วยเด็กนะ ไม่ได้ว่าไม่ช่วยเด็กก็คือช่วยเด็กแต่ว่าไม่เอาเด็กกับแคมป์นะครับ ก็สร้างแค่เตียง5เตียงเอ้ย4เตียงมันก็ได้คูณ5นะครับ วันที่101ทุกคน โอเคถือว่าจบสวยนะครับเกมนี้ เพลิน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 ทุกคนนี่ครับฐานของพี่ มีเด็กนั่งอยู่บนหลังคาด้วยนะครับ เดินออกมาก็เจออะไรบ้างก็ไม่รู้จังหวะนี้นี่เป็นไงทางนี้ก็จะมีแป้นบาสส่วนตัวนะครับแป้นบาสส่วนตัว ชูดบาสโชว์ก่อนเลยจังหวะนี้ ปัก ไม่ลงด้วยดิ <laughs> เอาเก็บไปเก็บไป นี่ฮะแป้นบาสส่วนตัวครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู โรงเก็บของเก่าทุกคน นี่เป็นไง ซึ่งในนี้นะครับมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ <laughs> รกไปหมดดูดิขยะกองท่วมหัว <laughs> นี่โรงเก็บของเก่าโอ้โหเกือบขึ้นไปบนถึงบนหลังคาแล้วนะ มา ไปดูหน้าร้านกันบ้างนะครับหน้าร้านเรามีอะไร นี่เป็นไงทุกคน หน้าร้านของเรานะครับข้างหน้าก็จะมีปั๊มหลอดด้วยเป็นไงขายน้ำมันนะครับปั๊มหลอด นี่ฮะตรงกลางก็จะเป็นโซนอาหารนะครับมีเนื้อด้วยฮะนี่โซนอาหารตรงนี้ครับ ผลไม้รากไม้นี่เนื้อครับอยากกินสเต็กหรืออยากกินเป็นน่องนะฮะ นี่ฮะผักเผือกของหวานแล้วก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันทุกคนนะฮะก็เสร็จสิ้นสำหรับภารกิจที่น้องๆได้บอกเอาไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยละกันไว้เจอกันเกมหน้าครับสำหรับเกมนี้สวัสดีครับ